โอ
ไม่เชื่อ้ถามเสือพาไป
บ่
คอยบอกเสือว่าเสือเลขมันลอยเข้ามา134
อืม
พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่หนึ่ง
34
อุ้ยดูขนลุกเลย
ได้กี่ตัวสอง
ได้กี่ใบได้กี่
อะ
ได้
ใบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ลอตเตอรี่ยังไม่ได้แจก
เออเออ
เออไอ้นั่นแหละไอ้นั่นแหละ
แต่รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วว่าได้แล้ว
โอ้
เลขท้ายสองตัว
โอ้ดีใจกับแอนด้วย
โอ้ย
โอ
โอ้ย้
ดีใจดีใจดีใจ
มันลอยมาเลยเหรอลอยฟัง
โอ้ยฝันจริงๆเลย อุ้ยดูดิสั่นเลย
เออ
อุ้ยมันลอยมาจริงๆเลย
แล้วทำไมแอนถึงได้ตลอดเลย
ขณะนี้ลูกบอล
ไม่
เอาโชคดี
หมายเลข
ยังไม่เชื่อจะไปถามเสือเลย
ตกลงในที่รองรับเรียบร้อยแล้วนะคะ
ไม่พูดถึงว่าแอนนี่มัน
จริงฝั
ฝันแม่นจริงๆนะไม่
นก่อนที่มันจะออกอ่ะ
อืมไม่คนดวง
คือฝันแม่นจริง
มันลอยขึ้นมาเลยย่า
ดวงมันจะมาดวงมันมา
เป็น
อืม
ประธานกรรมการ
134น่ะ
อืม
เนี่ย
และเมื่อได้ลูกบอลครบทั้งหกลูกแล้วนะคะ
ไปหาแม่บุญถิ่นเหมือนกัน
<laughs>
ท่านประธานกรรมการ
เออ
ไปกกกุตูมเลย
จะนำลูกบอลไปใส่รวมไว้ในลูกบอล
เออไปกกตูมด้วย
โอ้โหไว
เปล่า
เออ
จังแอนเนี่ยไปแวบไปแวบมา
ต่างหาก และจากนั้น
ไปเมื่อกี้อ่ะ
ทำการหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลเพื่อให้ลูกบอลหมายเลขคละ
โอ้โหตอนบ่ายเกือบ
ใบมืดตอนเห็นอยู่แอนโทร
เออ มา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 จัดมาอีกแล้ว
โอ้ เราจะได้
เดี๋ยว
นะเราจะได้กินหมูกระทะอีกแล้ว
อืม
ดิจิทัลลงทะเบียนเข้ากิจกรรม
เพราะว่าตอนนั้นแอนก็เลี้ยงกันเนาะ
GLO and Customer Journey to
มาเลี้ยงส้มตำ
อ๋อเลี้ยงส้มตำ
Digital Lottery
เออ
เฮ้ย
ประจำปี 2567 โดย
ดีใจด้วยดีใจด้วย
แล้วแต่เราเยอะน้อยก็ดูแก
สามารถสมัคร ได้ผ่านแอป
เออนั่นแหละเดี๋ยวเลี้ยงแน่นอนแต่ว่า
อืมลุ้นลุ้นลุ้นเดี๋ยวรอ
จนถึงวันที่
มันจะได้เยอะได้มากได้น้อยเรายังไม่รู้
ไม่เดี๋ยวรอ ว่า
อืม
ว่าเราได้ซื้อลอตเตอรี่ด้วยหรือเปล่า
ลอตเตอรี่ได้กี่ใบ รอลอตเตอรี่ว่าจะได้กี่ใบ
เออ
และขณะนี้นะคะมีเงินรางวัลค้างจ่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลสลากดิจิทัลเป็นจำนวนมากค่ะ
โอ้ย โอ้โหปุ๊บเลยครับพี่น้อง
ตอนนี้นะคะแม่
เดี๋ยวรอ
ขอให้ท่าน
ปุ๊ก็
ลุ้นรางวัลที่หนึ่งต่อไปฮะ
สามารถ หลักแบบดิจิทัล
แต่งตัวให้มินน้อยแล้วนะคะ
ตั้งแต่งวดวันที่ 16 มิถุนายน
น่ารักเชียวอาบ
FC เอ้ย
2565 ถึง
นะ
น้ำมาเรียบร้อยนอนหรือยังคะนี่
งวดวันที่ 16 กันยายน 2566 เพื่อ
เพราะว่าเอแอนก็ไม่กล้าไปบอกใครเนาะ
ยังไม่นอนเลย
อย่างละเอียดนะคะ
เดี๋ยวเขาซื้อแล้วเขาไม่ถูกกับเราไง
และผู้ถูกรางวัลสามารถติดต่อได้ที่โทรศัพท์หมายเลข
เออ
025289682 025289732 และ 025289762 ในวันและเวลา
อืม ติ๊ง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 
ดีใจกับแอน
ทำการค่ะตั้งแต่เวลา 17:30 น.ถึง 15 นาฬิกาค่ะ
อืม
อ่ะลุ้นต่อไปลุ้นรางวัลที่หนึ่งนะคะตอนนี้
ปิ้งปิ้งปิ้ง
อืม
ในลำดับต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการซึ่งในวันนี้ได้รับเกียรติจากรองอธิบดีกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย
อันนี้รางวัลที่หนึ่งใช่ไหม
นายบรรจบจันทรัตน์
ใช่ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นรางวัล
มามามา
จะทำการ
ที่หนึ่ง
มาลุ้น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 
เสี่ยงหยิบลูกยาง
ลุ้นกันต่อลุ้น
ลุ้นลุ้น
หมายเลขประจำหลักขึ้นมาครั้งละหนึ่งหลัก
กันต่อ
มา
ว่าจะให้กรรมการออกรางวัลในหลักใดเสี่ยงลูกบอลหมายเลขเรียงลำดับก่อน
นาทีระทึก ใครจะกรี๊ด
อืม
หลัง
ใครจะได้รางวัลที่หนึ่ง
แล้วนำลูกบอลหมายเลขที่ได้ไปไว้ที่หลักของตนเองค่ะ ท่านประธานกรรมการเสี่ยง
มาลุ้นกันนะคะมา
อืม
หยิบขึ้นมาแล้วนะคะกรรมการท่านแรกค่ะได้แก่กรรมการหมายเลขหนึ่งกรรมการออกรางวัลประจำหลักแสนเป็นผู้แทนภาคประชาชนนางสาว
ลุ้นรางวัลที่หนึ่งกัน ถ้าแอนถูกรางวัลที่หนึ่งแอนจะเป็นยังไงเป็นลมไหม
ก็ไม่แน่เหมือนกันอย่าลืมแบกหอยเด้
อัญชลีชูวงศ์
จ้า
อ
ผู้จัดการฝ่ายรับประกันคุณภาพบริษัทโกลบอลเซอร์วิส
ต้องเตรียมน้ำไว้นะ
อืมอ่ะ
เซ็นเตอร์จำกัดมหาชน จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอล
ต้องเตรียมน้ำไว้
ไม่
ต้องยิ้ม
หมายเลข
ถ้าถูกรางวัลที่
ยิ้ม
แรก
หนึ่งก็อาจจะนิ่งอาจจะช็อก
เนาะ
อ้าวไปไหน
ช็อกนิดหนึ่ง
ฮะ
นี่ขนาดสองตัวแล้วยังสั่นเลย
ไปไหน ฮะไปไหน
ไม่มันคือ
มานอนลง
มันฝันย่าแล้วเลขมันลอยขึ้นมาเลยนะ ก่อนที่ไปซื้อกันที่ตลาดบ้านม่วง
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักแสนนะคะ ท่านประธาน
อืม
เออไปซื้อตลาดบ้านม่วงเลยเสือเสือพี่ฝันนะอย่างนี้นะ
กรรมการจะเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ ได้
เออ
อืม
หมายเลข 6 ค่ะกรรมการออกรางวัลประจำหลักหน่วยนะคะ
แต่เสือมาซื้ออะไร 04 นี่แหละ
อืม
เป็นผู้แทนกระทรวงการคลังนางวรรณสิริช่วงชัยยะนักวิชาการเงินและบัญชีชำนาญการพิเศษกรมสรรพสามิต
ใครเนาะจะโชคดีอีกเนาะวันนี้เนาะ
จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับต่อไปค่ะ
พอดีลอยไปหากกตูมแล้วเมื่อกี้ ยังทันอยู่
เดี๋ยวมามาโทรศัพท์ นี่ไหม
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักหน่วยนะคะ
พี่พูดได้คลิปไง
ขอเรียนเชิญท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ FC
เอา อยากดู
รางวัล
ได้
แมว
ที่หนึ่งรางวัลที่
หมายเลข
ผู้จะถ่ายคลิปป้าแอน
หนึ่งว่ะ
2กรรมการออกรางวัลประจำหลักหมื่น
เดี๋ยวผู้ถ่ายคลิปป้าแอน เอาดูเครื่องนี้เดี๋ยวดูเครื่องนี้
นายทีปกรณ์โกมลพันพรอัยการจังหวัดประจำสำนักงานอัยการสูงสุดจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับต่อไปค่ะ
ดูแมวให้หน่อย
นาทีระทึก สาธุให้ออกมาที่
นี่ไง
ลูกได้ตั้งใจ
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักหมื่นนะคะ ขอเรียนเชิญท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ
เอาไปลง
ทำใจไว้หายใจลึกๆหายใจลึกๆ
เอานี่ไปเก็บก่อน เอานี่ไปให้แม่
ได้หมายเลข
เอานี่ไปให้แม่เอา
4กรรมการออกรางวัลประจำหลักร้อยเป็นผู้แทนสำนักงานการ
ได้หมายเลขสี่แล้ว
เอานี่
ตรวจเงินแผ่นดิน
เอานี่ไปให้แม่เก็บไว้
นางสาวพัฒมนพุทธศรีมา
เดี๋ยวเฮ้ย
ผู้อำนวยการสำนักตรวจสอบการเงินและบริหารพัสดุที่5จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับต่อไปค่ะ
ลงไปอึ๊บ โอเค ให้แม่เก็บไว้ ไปนั่งนอนลงเบิ้งมันนี่
เดี๋ยว stop ไว้ก่อนนะ มันยาวไป
ยาวบ่ของค่อยได้4 นาทีพอดี
มาอยู่ใกล้ๆโอ้นี่มานอน
ไม่กล้าเดี๋ยวต้องไปตัดไอ้นั้นด้วย
ไปเลย
เอาหมอนมา เอาก็ไม่ได้
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักร้อย
เอาไว้
ไป
นะคะ
ก่อนก็ได้ยะ
ไป ยังหึงบ่
เป็นลมดูค่อยจะเป็นลมแล้วถ้ากรีดแรงนะ
และขณะนี้กรรมการออกรางวัลทั้ง 6ท่านได้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขครบแล้วค่ะ ต่อไปเจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายใน
ตื่นเต้นตื่นเต้น
เพื่อแสดงให้ประชาชนผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้ง6หลักค่ะ
อ้ายตื่นเต้น
รางวัลที่1
เฮ้ย
เฮ้ย
งวดวันที่16กุมภาพันธ์พุทธศักราช2567เลขที่ออก
เฮ้ย
9 4 1 3 9 5 9 4 1 3 9
35 395
โอ
5ฟังอีกครั้ง้นะคะรางวัลที่1งวดวันที่16 กุมภาพันธ์พุทธศักราช
ยังไม่มี
395
2567 เลขที่
395
9 395
ออก 9 4 1 3 9 5โดยที่รางวัลที่1
395
ไม่มีครับ
มีรางวัลข้างเคียงรางวัลที่1 จำนวน 2
ไม่ไม่มีว่ะ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
รางวัล เลขที่ถูกรางวัลคือ 9 4
อ้าว
เอาไม่ได้เจ๊
1 3 9 4 9 4
รางวัลที่หนึ่งออกแล้วบอก
อ่ะมาจ้ามาทำ ค้างกันเถอะสวเราตอนบ่าย ทำ ค้างแตง แถวนี้มันเหมือนมันจะขึ้นนะป้าไทยบ้านแต่มันก็ไม่ขึ้นให้ เราจะมัดยังไง เอาตรงนี้ก่อน
โอ้โหย่ามีดย่า
นี่ค่ะ เพราะว่าเราจะเอาไม้มา
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง ป้าแถบ้านนะคะ เรามามัด แตงกันต่อจากเมื่อเช้านะคะสิ มัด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 
เอาขึ้นไปเลยนะ
มัดไม่ต้องแน่นนี่เลย นี่ โอ้โห โอ้โห จับไปก็เจอลูก ใบมันก็งามนะ เอาไม่ได้แล้วย่าเอาแบ่งกัน ย่าภู
เราอ่ะ
มิใจไหมย่าว่าปลูก แตงดกขนาดนี้
เนาะภูมิใจ เนาะ ใครจะคิดว่าแตงดกขนาดนี้
ได้กินแล้วนะคะ
ได้กินแล้ว
เก็บไปแล้วหนึ่ง สี่ห้าลูกเนาะ
4-5 ลูกเมื่อเช้าเราปิดไป5 ลูกไปชิมดู มันก็กรอบนะ อีก7 วันเราก็จะเก็บอีก รอให้ถึง7 วันก่อนมันจะได้เยอะแบบไปกินกัน ที่ครัวกลางมันจะได้กินด้วยกันหลายคน ไอ้เปี้ยบอกว่า ถ้าเราเอาไปทำสลัดยิ่งอร่อยนะย่าบอก
นี่นะคะไอ้ฟีมันมีทุกข้อเลยนะ ดูดิ ถ้ามันติดนะโอ้โห ตลบเขาขึ้นไปนะ
แล้วก็ปิดใบมันออก ให้มันเหลือแต่ลูก ปีหน้าเราจะเอาแบบเกี่ยวข้าวออกแล้วก็เราปลูกเลย ช่วงมันหนาวๆนะ
เนาะ
ช่วงมันหนาวๆเราจะ
อ๋อ มันถ้าหนาวแตงมันก็จะติดเยอะใช่ไหมย่า
เยอะถ้าหนาวมันจะเยอะ เห็นลุงช่างบอกว่าถ้าหนาวนะมันจะออกเยอะถ้ามันร้อนนะมันจะ
แล้วก็
ใบมันจะอันนี้ นี่ค่ะ FC ทุกท่านดูค่ะ ลูกนะคะเราเอาขึ้นมา ออกทุกข้อนะคะ FC แต่มันยังลูกเล็กอยู่ ยิ่งเราเอาออกมายิ่งเห็นเยอะ
หงายท้องใช่ไหม
หงายท้องขึ้นมายิ่งเยอะ
โอ้โอ้โอ้เสียดายเนาะอันโน้นน่ะถ้ามันปุ๊บแล้วเรามัดเลยเนาะย่าเนาะ
เดินให้มันนี่ก็เอาแบบมัดเลยมัดขึ้นเลย
เราไม่ปล่อยให้ไว้แบบนี้
ตรงโน้นนะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ